คือเจ้าจอมมารดาโหมด เจ้าจอมมารดาโหมดยืนขวา เป็นบาทบริจาริกาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรีคนที่ 6 ของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุนนาค ที่เกิดแต่ท่านคุณหญิงสุรวงศ์ไวยวัฒน์ อิ่ม ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2406 ต่อมาท่านได้เข้ามาอยู่ในพระบรมมหาราชวัง โดยพำนับอยู่กับเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ผู้เป็นพี่สาว ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าจอม และได้ประสูติพระโอรสพระธิดา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสามพระองค์คือ พระองค์เจ้าชายอาภากรเกียรติวงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2423 ต่อมาเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นต้นราชสกุลอาภากร 2 พระองค์เจ้าอรอนงค์อัครยุพา ประสูติเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2424 3 พระองค์เจ้าชายสุริยงค์ประยูรพันธ์ ประสูติเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม